ทางเดิมแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยผีผีผี ใช่ไหมใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว สวัสดี ครับผม ให้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีอีกหนึ่งเกมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลยแล้วผมจะไม่กรี๊ดด้วย และดูเวลาที่ผมเล่นนะ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืน ดูแค่หน้าจอก็ ไป ทำไมพูดพร่ำทำเพลงนักเลงเขาเล่นเลย เพลไปเลยนะ ใครเขากลัวกันเกมอย่างนี้ Let's go จะไม่ได้ยินเสียงผมร้องหรือตกใจแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวย่อจอนี้ลงอีกสักหน่อยนะ โอเค จะได้ไม่เห็นหน้าผมเวลาตกใจ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ เรากดเพย์ไปได้ไหม โทษที กดเพย์เลย โอเค โหมดฝันร้ายบทที่ เอาง่ายๆก่อนได้ไหม บทที่หนึ่งก่อนได้ไหม ผู้เล่นสูงสุด100 คน เราก็จัดไปเลยนะ มีหลายเนื้อเรื่องนะ แต่ผมก็จะเล่นแค่เรื่องเดียวก่อน <laughs> ไม่ได้กลัว ใครเขากลัวกัน ไม่ได้ยินเสียงผมร้องหรอกวันนี้ อันนี้คือต้องรอคนก่อนใช่ไหม มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดีๆเสียงเกมก็เงียบไป น่าจะ อุ๊ย เกมนี้มีไฟกระพริบและ ปุ่มกระโดด อะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงน้ำนะ มาคนเดียวซะด้วย เปล่าเปลี่ยวหัวใจซะเหลือเกิน ถ้าผมตกใจอะไรไปก็ ช่วยอยู่ดูเป็นเพื่อนผมด้วย เฮ้ยทำไมทางมันค่อยๆเดินไกลออกไปอะ ด้านหลังมีปะเนี่ย เดินถอยหลังได้ไหม นะจังงังจังงังเฮ้ย มีไฟกระพริบนะเขาเตือนแล้วเฮ้ยอะไรอะ ไม่ได้เงยดูด้านบนเลยนะ อ้าวตอนแรกมันไม่มีนี่ เฮ้ยโอ้โห ได้ยินเสียงอะไรร้องไหม โอ้ย ทำไมมันวังเวงอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะ กระโดดได้ไหม อย่ามาร้องอะไรแถวนี้พี่ แถวนี้อันตรายนะครับ คุณเดิน เฮ้ย ใจดีสู้เสือ อ้าว อ้าว ก็อุตส่าห์เตรียมกลัวไว้แล้วนะ เฮ้ย ด้านหลัง พี่ไม่คิดจะไล่ผมหรอ อ้าว สงสัยมา ให้เรากลัวก่อนนะ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งอย่ามาวิ่งไล่หลังผมทีหลังนะ ไปแล้วไปแล้วประตูอยู่ข้างหน้า ประตูอยู่ข้างหน้า บทที่หนึ่งคงไม่น่าเอาก่อนมั้ง เปิดครับ ต้องกดค้างนะประตู ทำไมประตูไม่เปิดให้ผมอ่ะ โอเคมีวิ่งขึ้นมาแล้วนะ ทำไมประตูไม่ อะไรอะ อะไร อ๋อ เสียงเปิดประตูต้องหลอนขนาดนี้ไหม ผมถามจริง นี่อะไรอะ สถานที่ท่องเที่ยว ที่ซึ่งลี้ลับ นานนับปี ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำเข้ามา เป็นเวลาหลายช่วงอายุคนแล้ว แต่มีผมคนเดียว ไม่รู้มาได้ยังไง มาจนถึงตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมเดินเข้าไปทำไมเรื่อยๆเนี่ย พี่ครับ มีคนอยู่ไหมครับ ตอนนี้ขนลุกแล้ว <laughs> ขนลุกแล้ว <laughs> มีคนอยู่ไหมครับ โอ้โห คือเสียงตีนชัดมาก เฮ้ย ได้ยินเหมือนผมปะ ผมขอเพิ่มเสียงสักนิด เพื่อเพิ่มความหลอนอะ ใครจะมาก็มาเถอะ ผมจัดได้หมดอะ โอ้ย พี่เอ้ย ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งหลอน โอ้ยคำหยาบตัวทีนะ แต่ ถ้ามีคลิปนี้มีคำหยาบก็ขอโทษไว้ด้วยนะ ทำไมมันเดินโซซัสโซเซอย่างเลย ข้างหน้ามีอะไร วิ่งนะ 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 มัวแต่ดูข้างหน้านะ ข้างหลังก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ผมจะ speedrun เลย เกมนี้ไม่มีผีอยู่จริงหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซิกแซก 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 keep ก่อนนะ keep เกมผีก่อน เฮ้ย ขนลุก ขนลุก และหมู่บ้านนี้ก็ได้ร้างไปนับ10 ปีแล้ว ในขณะที่มีชายคนหนึ่งเดินหลงทางเข้ามา โอ้โห <laughs> โอ้ย ตกใจเลย เฮ้ย เอาจริงดิ ตาเทียบเลยมีเสียงใครอ่ะตกใจเสียงตัวเองเดินข้ามสะพาน ซ้ายขวา ทางตัน แล้วใครจะกล้าเข้าไปอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงเงียบแล้ว ลองออกไปข้างนอกดูดิ เอา ผมควรเข้าไปดีไหมเนี่ย <laughs> เดินเข้าไปปุ๊บเงียบปั๊บเลย อ้าว สงสัยน่าจะมีเซ็นเซอร์นะ ถ้าคุณมา jump scare ผมอย่างนี้ได้ไง คุณคิดว่าผมกลัวเหรอ มันเสียง รองเท้าค่อนข้างดีเลยนะ เราแวงหลังเหลือเกิน เราก็เล่นคนเดียวซะด้วยสิ มีเบากว่านี้ไหมประตูเนี่ย ท่าเทียบเรือ เฮ้ย อะไรอะ ได้ยินไหม ได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ ค้นหากุญแจ เขาให้หากุญแจนะ มีเสียงเท้านะ ซ้ายหรือขวาดิ เฮ้ย ทำไมเหมือนมีเสียงเท้าเดินตามหลังเลยอะ เอาเว้ยละทางตันอีก ไม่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  ไม่มีน่ามีอะไรก่อนมั้ง เขาคงไม่รีบเล่นเราหรอก มันวังเวงอ่ะเล่นคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นคนเดียวก่อนนะเดี๋ยว เหมือนมีตีนเดินตามอ่ะ มันมีตีนเดินตาม ยัง กูหลอนไปเองแล้วเนี่ย <laughs> ทางตันอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห อะไรนะ มีตุ๊กตานอนอยู่ตรงกลางนะ อะไรเนี่ย ให้กุญแจ เราหากุญแจเจอแล้ว เดี๋ยวผมขอเก็บกุญแจก่อนนะเฮ้ย อันนี้เราเก็บหรือยังอ่ะ ผมน่าจะเก็บหรือยัง คว้ากุญแจทำไมมันไม่เก็บกุญแจให้ผมอ่ะ น่าจะเก็บแล้วมั้ง เจอกุญแจ อันนี้คว้าเอง โอเคได้แล้วนะได้กุญแจมาแล้ว อุปกรณ์ โอเค มีกุญแจแล้ว ทางสะดวกแล้ว ทางสะดวก เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจแล้ว แล้วจะเจอผีหรือเปล่า ทำไมมันดูเงียบๆเหงาๆทุกวะ ทางตันอีกแล้ว เราต้องรีบไป เราต้องรีบไป เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เสียงมันมาใกล้มากอะ เดี๋ยวตั้งสติก่อนนะ <laughs> เสียงมันบิ้วมาก มันน่าจะกลับมาทางเดิมแล้วนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ผี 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 ใช่ไหม ใช่ไหม มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย มันวิ่งเร็วจัง มันวิ่งเร็วจัง เรามีกุญแจอีกปะเนี่ย เอาเวรละ ต้องไปเอากุญแจใหม่อีกเหรอ <laughs> ผีวิ่งโคตรเร็วเลย มันก็ได้แค่ครั้งแรกแล้ว โอ้โห ขนลุกเลย ขนลุก ไม่คิดว่าจะหลอนขนาดนี้ เพลงด้วยแหละ เพลงมันบิ้วนะ ผมซัดยาวเลยนะ สปีดรัน คือผมต้องไปเอากุญแจใหม่นะ ผมพอจำทางได้อยู่มั้ง ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไม่กลับไปทางเดิมแล้ว ง่ายง่าย จำทางได้ก็ง่ายแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปทางเดิมแล้วกัน คว้ากุญแจเลย โอเค หรือว่าพอเราถือกุญแจว่าเราเลยวิ่งช้า ไม่เกี่ยวนะผมว่า ผมซัดกลับทางเดิมเลยนะ เฮ้ย อย่าเจอเร็วนะเว้ย เมื่อกี้เราเจอตรงช่องนี้นะ เรามาทางนี้ต่อ เราไม่ไปช่องเดิมแล้วนะ นี่ไงทางตรงๆอย่างเงี้ย ทางตันปะเนี่ย ไม่ตัน ไม่ตัน ซ้ายขวาไม่มี มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อะไรอะ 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 อะไร ตอนนี้ขวาร้ายซ้ายดีผมไป เฮ้ย ทำไมภาพมันซูมอะ มาแล้ว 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 โอ้โห มันรอบที่สองแล้วนะเว้ย มันรอบที่สองแล้ว มันรอบที่สองแล้ว เดี๋ยวจะรอบที่สามถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมต้องไปเรียกทีมเวิร์กของผมมาแล้ว จากตอนแรกขนลุกตอนนี้หัวร้อนแล้วนะ ใครที่ดูอยู่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตอนแรกหัวใจเต้นเลยนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชินอยู่นะในรอบที่สองเดี๋ยวเราไปดูรอบที่สามกัน ถ้ารอบนี้ผมไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะไปเรียกทีมงานของผมมาละ มีทีมงานด้วยเหรอ เห็นเล่นคนเดียวมาตลอด โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบเลยดีกว่า ว่าจะผ่านหรือไม่ มันวิ่งเร็วอ่ะ แล้ววิ่งตามมันไม่ทัน เอ้ย เราวิ่งหนีมันไม่ทันอ่ะ กุญแจก็ต้องไปหาใหม่นะ เล่นคนเดียวเล่นยาก เดี๋ยวเรา speedrun เลย เรารู้แล้วไงว่าจุดกุญแจอยู่ตรงไหน แต่เรายังไม่รู้เลยว่าประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ ผีมันจะอยู่ฝั่งประตูแน่เลยผมว่า เราวิ่งหนีผีไม่ทันหรอก เมื่อกี้เราไปกันทางนั้น ไม่ใช่รอบนี้มันไม่มี มันมีที่แอบปะ เดี๋ยวเราลองแบบไม่ถือกุญแจนะ ตอนนี้เราถือไปแล้ว ไปทางนี้ดูบ้าง Let's go Let's go นะจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ภาพมันซูมคือผีมานะ เฮ้ย โอ้โห เออ EP หน้า EP หน้าเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว EP หน้าเลย คือผีมันมี GPS แน่ผมว่า เดี๋ยวนะ ขอคุยกันก่อน ขอคุยกันก่อน ผมว่าผีมันมี GPS คุณคิดว่าไง <laughs> เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าแล้วกัน EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไม่ได้กลัวหรอกครับ ไม่ได้ตกใจด้วย ไปหามาได้สามารถบอกเวลาที่ผมตกใจได้นะว่าผมตกใจเวลาไหน ไม่มี คุณก็เห็นอยู่ว่าผมเล่นแบบดุดันขนาดไหน <laughs> แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อน